อัสซาเบดีทุกคนเนาะวันนี้ขวายมาฮอดบรนหะบรร h a n g i n ยังเคยว่าบรนหาโน่นสว่างบรนห่างเก่าเนาะแต่สมัยเก่าๆเาพื่อนๆพี่น้องดูคงมัวใหญ่เรื่อยๆนั่งพวกรถไถรถไถเขาจะมาก่อนเลยเพป็นมาหากินเนาะมาซับวายแล้วก็ดูว่าหาอยู่หากินหา,นหาเห็ดพร้อมเนาะแาต่หาเฮ็ดบดเฮ็ดบดออกเพื่อนเนาะเพื่อนอะไ เป็นแานเก่าเนาะเนาะที่คนเราเก่าข้าวเจ้ายังเห็นอยู่ได้นำใส่อยู่พวกที่ว่านั่นแต่พคนใหญ่บ้านนี้ตะนี่กบ้งม่วงกินใหญ่มืดเด้อเห็นครอสังเกตกุมังค์คำบ้านแต่สมัยเก่าพคนใหญ่บ้านนี้ขึ้นไปอยู่ทึกไกลเๆได้ รับสามสี่หลักข yes. ึ้นเมือก็้าขามกุ้งหมอนย่างบ้านสมัยสงครามตะกี้เป็นเปันใหายบ้านบ้านแตกสมัยเก่าๆแล้ว คอยนํารหดไทยขจอมาบบท่นานขจักจีไปนคนละม,มองเกสิรมันขจัสิไปทางใดงด,งดูบันก็สิกวางเติบได้สมัยเก่าพี่น้องยกเหนียวกยววยังมดกกม่วงกกขามยังมดสกกวางเตอบอดูบันสง่งๆก้าไปในกับมี cái thằng nào đó, các cậu. các vẫn thấy uh, ค่อยมายัางบุเห็นพรรยายจะขดน้องเงียบคัะเลยโอ้เสเป็นนลายพันยังง่วงๆลายกบอยู่น้องยังลายเลยลงลงมาลายง่วงเขตดปุ่ <c oughs> bên bản cầu bản hạng cầu ra phân nhảy bản này chẳng à, khỏi ma cặp mua tôi say khủ chay rồi à. นั่ขาจเจ้าบบเห็นขาจเจ้าจ้ขกาจะไปเสด็จทาง,ะางาจะไหนขาเจ้ามาหาอยู่หากินนาอยู่หากินมาซับไว้แหละก็หฮาเฮ็ดบดส,ส่วนเฮ็ดบดเริ่มออกน้ำแนแล้วเนาะเป็นเทียงเขาเจ้าขันยำหน้าขาจิมาประจำที่แล้วคนบนนณสว่างเมืองขาปังทองแขวงสันนักเขต เป็นอีกมุมหนึ่งของของเมืองถาบางทองของเราเนาะเรือเป็นอีกมุมหนึ่งของแขวงสนนวุนเขตนะอังเกตกกใหม่นี่ตันกกใหม่เก่าแก่มัดน,นี่คอยขี่รถตามทางเก่าเนี่ยแหละลงไปผุนแล้วที่นํำเบิง่งยะน้ำเป็นเขาไปใน Hãy subscribe cho kênh นี่เขาก็มาไกลเตอโบอเห็นนี่เนาะโบเห็นเห็นไปคนละทางแลยแบบนเห็นไปคนละทางแล้วพี่น้องที่พบกันนี่โอ้ยเฮิงเตอ๋อไปเลยกันนั่เน,นี่ย น้ำหาบวัวเห็ดโอ้ยแหมจะไม่นำนไปใส่ใบเนาะมาทามเพิ่นกะมเห็ดหัวอยู่นี่เพิ่นกะบัวเห็ดเ,เอาตัวของกระปอมได้บ่ของกระปอมฮา, <laughs> าเห็ดขักไกอ้หน่อกวางอะไรนี่เน่องหลักสันดีเขาเจ้าเห็ดหัวหน้าเข้าเจาเ้า,า,า,เจาพี่น้อง เวอราเจ้าครัดเจ้าใส่น้ำมักจับขักแน่จากนี้สินำแล้วนำกันดิู้หนึ่งไปทางหนึ่งนะไปทางหนึ่งไปได้ได้ว่ากระกปอมฮะเห็นประโตมัน <laughs> เขาพอกาลูปเลยขึ้นสีบุดองหน้าหรือว่าได้เนาะพอกะาลบูปอ,อย่างนี้ไปต่อยไปหาเทียงพอกะาลบต่อย <ś c oughs> ยังเงินำน้ำเลยหอดเที่ยงพอกาลูแล้ก็ยังโบเห็นโบเห็นโบเห็นแสดงไปคนละทางแล้วพอแมนแล้วต่อหน้าพอกะาลบ กว่างด้ไดนาลาะโอ้แล้วมีอนนำกากนมีคนนี่กเป็นคดบรอยู่หน้าก็จะส่วงงนยำพ้นขาจามาอยู่นี่ก็จับเนาะส่วนยำแหล่งนี่บมีคนเป็นเทียง,ง,งน,ยนาเทียงนา,งนาขาจขาเขจะมานอนยำพน้น ああみんながキューう。<noise> ท้องให้ท้งหน้าก็ยา,าแมแลงก็นนไปมประมาณน,นี้แหละพี่น้องเย็นม,มุน้งยีขดบางครอบครัวเขาก็ออกมาเห็ดคืขอพวกนั้นเขายาม้นวกหน้าท้งตัวนั้นหน้าค่อยกายมาเหมือนจะเห็ดหัวเห็ดหัวหน้าไว้ยามแลงเป็นถือว่าได้วางเวียกก็แต่เห็ดหัวหน้าไว้ ออกจากเมืองท่าบังท้องมาสิประมาณวันสิบเจ็ดสิบแปดลักพี่น้องเลยถือว่าขึ้นกับเมืองท่าบังทองแงออขวงโซนเกษตใกล้แค่นี้แถวหนองแห้งเลยพี่น้องเลยขันย่ำเห็ดละงอกย่ำเห็ดอันเพาะย่ำมันเห็ดเพาะนังหกเพาะพายย่ำเห็ดละงอกเหงงก็ดบดมงงงันม,ม,ม,มาทั้งนี้พี่น้องหลายขอบเขตเลย เอาแถวไฮแถวหน้าคัาเนี่ก็พออยู่พอกินแล้วเฉพาะเห็ดเนาะเกินน่ะปลาเห็ดและเข็ดเนี่ยมันเป็นโขกกว่างแห้งเลยพี่น้องโขกวโกว่างกบปลาไม่กุ้งไม่อันน่ะไม่สะอาดแถวเนี้ยฮ่าท๊ามากับมอเตอร์ไซค์ห่าง โบพบไปจากเนวสีน้ำแล้วจะคนไปทางใดอาสีหย่อนกลับคืนไปอีกบธรรมดาใกล้ขนาดนี้หย่อนกลับคืนไปฝุ่นแล้ว้องเย้ยจะคิดพบเพลินอยู่บนไ,ดแ,บไแบบนนดแล้วโฟลทายแล้วบบพบกัายเนแนวฝุ่นละ หลอดินมือลเลยตามทักนี่แหละไก่เลยมาไกลพอแห้งแล้วสิสดงยอดกลับคืนหมดแล้วอันนี้มันชิมาต่อเขตบันบากบันบากครับอยางนแล้วกับมาสู่บรนห่างคือเก่า่อนบรรหังเว้นเพื่อออกคมดแล้วจะออกไปนอกหุดแล้วบาทเว้นแล้วจะกปจะายที่บ้านใดเราสั่งกันว่คือ น้าเจ็ดมื่ OR. นเลยกำลังขบคือ่ปสอบไปสอบเลยวะไอสิเลยมนักแล้วเดี๋ยหะตะกดนอนหลิวไว้ไว้น้ำ ไฟขมขืนเนาะไฟขมไฟหัวแล้วเอ้ยมาเด้อมาเด้อผมกำลังสกิดเขาเขาปลาจวมีสอบแล้วนระคือเรื่องไ่นนี่สิบวนักเลยเนี่ยงอ่างด้อแล้วได้อกะอ ไ yup. <c oughs> ว้คมไว้คมที่หมากมันหมากมันเบาเบาวดอึดอะใต่ยังวางเลยไปเปลี่ยนเอาน้ามาเต็มไปนะอีกไข่หรืัมาแหละถ้านอนลูกไข่หลือเล่น่าไปนอ่ามึงปลาเขาท้านใกล้แต่อันว่านก็ จะคืนแต่ว่าในบ่ายโม่เก็บหัเนอกอืมอืมเรื่องเ<ะ>ยอะแล้วว่าขั้นเป็นอะเบ็ดมันรอมันอนะไรเนาะเดือไข่ครับนี่มันเทียมยูทูบได้ป่ะลูกลมพอดีวา่าคอยใส่เวลานำหากับผมเนาะรถไทยจนสองส,องสามโมงสามสโมงจะในพบพี่เพาผบอยู่คนละทาาคนละเส้นไปคนละมองมอ่ะจะอ่า นีไว้คนได้ไว,ว้คมเนี่ยความจริงนัดกันนาว่า,วาถ้าไปทางบันห้างคอยจะเยียบบันห้างไปบวบหถามให้กับบุจักเจพันี่จักว่าบันหา้างจบันหา้างอาหารไว่า แซบบอแซบนเข้าป่าใ่แหมันหมามันาวมันปอดอย่างหมาเข้าป่า้าเอ้เ็ลบดกำลังออกพี่น้องเลยกำลังจูบมกำลังจุบ ก็น่ง,งามก็น่าง,งามด้วยนี่นพี่น้องเป็นไว้อันนั้นไว้ขมเป็นหนามอะเง้ยเน,นี่ยแถวเขตดีลายขอบเขตแต่ว่าห่างจากตัวเมืองประมาณสิบปลายหลักอยู่แคมดกพากันมาขุดเน่ะ นแนวแกงใส่แ้นะ่เนาะคือเฮดบดแล้วก็หนุก <No. S 1> พดีเขาสอบเนี่ยเขากำลังยังเปรียวคักแต่ว่าซับนี่เมื่อหอดเพื่อนแเราจะซ้อมเติมอีกกล้องปักใหญ่ซนี่ไปไปแกะแล้วแต่เดียวเดียวเลน้องเอง็น แต่ผู้มักเนาะคันผูบูมักคือว่าแล้วขมไปนักผู้เทาเพิ่นนี่โอ้ยสุดยอดเลยเพิ่นมักนี่อันนี้เป็นหมากของมันเี่น้หมกินไก่เด้กินเมียงเวลามันกินเมียงต่มันหมากใหม่ทักทบพนันนี่มาก่หอ หายมันย <ermo unlimited ishment> <sh arp> <sm att> ังใหญ่เลยอย่างเราป่าเนาะโอ้จะกระชันไล่ดิไม่แนวเอามันจะมือก่อนจะเอาตังมาติดเอา

ดินิินเีขีแกงแกงขี้ตกตกอยู่เดินนกเด้นฮะเดิตกละเอตกแล้วเออก็ใหม่เปลี่ยนกะขาหม่เปยนกะขาคือว่าซุ้มหากาได้นกรวมทั้งมาสามตัวบัวกับตัวอยู่ถับเนาะตัวอยู่ไทแบบตัวหนึ่งเป็นสี่สี่ตัวนะคือว่าห้าสิมาแกงแ่ไวกินแหลง มันก็ซึกประมาณอยู่ในนกซีโต้รวทมทั้งหมดก่าน,นั้นกำลังกล่นไว้อยู่ด้วยนี่เสร็จเจแล้วชิมสูเขาเมื่อและทำและดอกนี่หอมขัดเลยมันฝนตกใหม่มันกำลังเลิบดอกดอกนี่เกิดโอ้หอมเลยดอกนั่งดอก เบลวเรียบร้อยเบลวใช่จองกรถึงมาหากอุู่พี่แม่ือวาเอานกมาเก็บสวงยเอาหน่อยแสบดีแต่กรบสิได้นกสีโตัาการิีวิถชีวิตทาหาอยู่หากินน้อยนอมือี้รู้สึกว่าลบยอะพนสีโตัวใจนี่ อาสิกับคนพีนองว่าใกล้ได้แต่นี้เมื่อคุณกะตกประมาณสิบแปดสิบแปหลักเขาออกมาแท้หนองๆก็ได้แ้เด้งเขาม่กระเต็นพีน้ำหนอกนะข้เขาบนเขาศพ